พูดกับกูอย่างนี้นะ
มึงเป็นเหี้ยไรนักหนาไอ้สัตว์
แล้วมึงเป็นพ่อกูนะแล้วมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูนะแล้วเป็นเฮียอะไรกับกูล่ะมึงจะต่อยกูไหมล่ะ
วันนี้จะมีได้เห็นคนต่อยกล้อง
เฮ้ย ขอบคุณครับพี่พันหนึ่งขอบคุณครับ แม่พี่ชายสุดที่รัก ผมก็ว่านึกว่าแต่เด็กน้อย
มึงร้องสิเฮียป้องป้องป้อง
โอ้โหโดนว่ะ
ป้องป้องป้อง ป้องป้อง เอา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 มีเรื่อง
โอ้ยใบแดง
เออ เออ
โอ้ยบาโลอีกแล้วห่วยโอ้เกลียดที่หายเลยตัวมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออออกไป โอ้
ต้องสกัดก่อนต้องสกัดก่อนต้องสกัดก่อนต้องสกัดไม่งั้นหลุดไม่งั้นหลุดโดนใบอะไรวะโอ้โหใบแดง
จ้า เฮีย
เต็มระบบเวียนฟีฟ่าเต็มระบบอะไร
เล่นเหี้ยไรก็แพ้กูถามจริงๆมึงจะชนะเขาไหม
อ่ะ อ้าวพอกูแพ้ซ้ำร้อยกูเต็มเลยอ้าวกูล่มแล้วซ้ำเลย เออ
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say.
รหัสกูกำลังเอารหัส
เออเข้ามาเถอะมึงไปมึงไปเลียรหัส
มึงไม่ต้องห่วงตัวมึงนะ
หลงสาวพีอาโงหัวไม่ขึ้นไอ้ส้นตีน
ใครมามึงก็โง่เหมือนเดิมเว้ย มึงจะไปเลียใครมามันก็โง่เหมือนเดิม ไอ้กวกไอ้สมองกำกวงเอ้ย
อะไรอะหลงสาพี่เอากูหัวไม่ขึ้นโอ้โห มาผมเข้าแล้ว เข้ารหัสได้แล้ว
นะชื่ออะไรชื่ออะไรมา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 นี่มา
กำลังครับเข้าหน้าฟีฟ่าแล้วไม่ต้องรีบแพ้หรอกเนาะ
เมลพันเนาะ
ครับ พอแพ้ผมรู้เลยแพ้มาเกมหนึ่งเพื่อนเม็ดละห้าร้อยได้ไหม
E A Sports. It's in the game.
คำแรกที่ผมจะได้รับ
เออเดี๋ยวก็รู้ว่าใครใครใครจะขอพูดเรื่องเม็ดละอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ
ไอ้คิงมันเสียงสั่นแล้วใช่ครับสั่นดีรออะไรล่ะเมื่อกี้ขนาดยังไม่เล่นก็สั่นไปหมดแล้วนะ มา ค่อยแดกแล้วกัน กูอยากกินข้าวไม่อร่อยกูอยากโยนทิ้งแหละ
เปิดหูดิ
มา
ฮัลโหลเฮ้ยเปิดหูดิดิเฮ้ย
รีบแพ้หรอแป๊บนึงกูกำลัง แป๊บนึงครับ
พี่ตากเกิดเกิดแม่พี่ให้กินอะไรเป็นอาหารครับถึงได้มีสาวมากติดรุมรอบเป็นกองทัพครับ
แม่เกิดมาแม่ให้เลียหีเลยครับ มา เดี๋ยวหาว่ากูไม่สั่งสอนแล้วกัน พูดกับกูอย่างนี้แหละ
มึงเป็นเหี้ยไรนักหนาไอ้สัตว์
แล้วมึงเป็นพ่อกูนะแล้วมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูนะ แล้วเป็นเฮียอะไรกับกูล่ะมึงจะต่อยกูไหมล่ะ ไอ้ยัดแม่ มาเขารหัสมาแล้ว ฟีฟ่าบอกน้องมันมูลค่าทีมเท่าไหร่วะ มูลค่า ทีมเท่าไหร่ ครับจับภาพแป๊บนึง
วันนี้จะมีได้เห็นคนต่อยกล้องไหมหนอ
เฮ้ย ขอบคุณครับพี่พันหนึ่งขอบคุณครับ อุ้ยทำไมพี่โดเนทมาให้ผมแบบนี้อ่ะพี่ชายสุดที่รัก ผมก็ว่านึกว่าแต่เด็กน้อย ขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับ ผมก็นึกว่าแต่เด็กน้อยถ้าเป็นพี่ผมจะไม่พูดอย่างนี้ ผมก็นึกว่าแต่เด็กน้อยอ่ะพี่ ขอโทษครับพี่ ผมก็นึกว่าแต่ใคร ขอบคุณครับพี่ชาย ขอโทษนะครับพี่เลิฟสุดที่รักของผม ผมจะเอาอันนี้เอง พีระดลขอบคุณครับพี่ ใครวะพีระดลชื่อเหมือนพี่เปา พี่เปาเหรอวะ พีระดล
ฮัลโหลรับเพื่อนดิเพื่อน แอดไปแล้วอะ
ไม่ใช่หรอกมั้ง
โอ้ยเหี้ยคิดทีมนั่งควย พันล้านไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยกลัวว่ะ
เจอพี่เปากลัวเหรอ
กลัวแล้วอะ
มา ไม่ละพันนะ
เปิดหูดิสครับเปิดหูดิส
มา
รับยังอ่ะได้ยังอ่ะ ฮัลโหลรับดิ
รีบไปไหนรีบแพ้เหรอ
คิง เล่นเล่นเล่นทีมคนอื่นนี่เฮีย
ร้องอีกแล้วมึงก็เล่นก่อนอันนั้นก่อนจะเป็นรหัสมึงอ่ะมันก็เป็นรหัสคนอื่นมาก่อนมึงอย่าพูดเลย
เฮียไม่อยากเล่นแล้ว เป็นรหัสกูไอ้เฮียโง่ เป็นรหัสกูครับเติมเองครับเติมไปหลายแสนด้วย กูไม่เหมือนมึงหรอกไปเลียเข้ามาไอ้เฮีย
ใครแคร์
ก็แล้วแค่ก็แป้งแคร์ไงไอ้สัส
ได้ปงแป้งปงแป้ง
รับยังอ่ะรับยังอ่ะ
มึงรีบไปไหนล่ะมึงมึงรีบแพ้ไปไหน
กูมือสั่นแล้วตอนเนี้ยคือกูมือสั่นเว้ย
อืม
กูกูมือสั่นไปหมดแล้วอ่ะ
ไหนอะแอดแอดมายังครับ
add ไปแล้ว add ไปแล้วดูดิ
พี ยู เค นะ
เออก็บอกว่า add ไปแล้วกูไม่ใช่ควายมึงก็ดูดิมึงก็ดูสิครับ
ผมขอจะทีมก่อนได้ไหม
มึงไม่ต้องจัดอะไรแล้วมั้ง อย่าจัดอะไรอีก
ดูก่อนครับ ฟินดูก่อน
อ่ะเชิญไปแล้วเสร็จแล้วก็เข้ามาแล้วกัน
เม็ดละเท่าไหร่นะ
เม็ดละห้าร้อยได้ไหมโอ้โหยี่ตำนานเต็มเลยอ่ะ
น่ะเห็นไหมล่ะ
เชี่ยไม่อยากเล่นแล้วตำนานเต็มเลยอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนไม่เล่นได้ไหมเนี่ย
อืม
ฮัลโหลเพื่อนไม่เล่นได้ไหมอ่ะตำนานเต็มเลยอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนไม่เล่นได้ไหมตำนานเยอะเกิน ฮัลโหลเพื่อน
พี่เปาโดมาเหรอเอาขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้คิงเหมือนกลัวมึงนะตา
ใช่เหรอ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับไอ้คิงเหมือนกลัวมึงนะตากลัวอ๋ออันนี้ออกอาการลูกลูกแง่แล้ว
อะเม็ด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 เม็ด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 เท่าไหร่เม็ดเท่าไหร่เม็ดเท่าไหร่ครับเม็ดละพันก็กดตามนั้นจบ
เมลพัน
ต่อให้มึงจะทีมโหดกว่ากูหรือเฮียอะไรกูก็ไม่สน
ครับ
เพราะมึงอ่ะมันโง่หูยมึงดูทีมแม่งดิ
ครับ
ไอ้เฮีย้
ร้องอีกแล ว
ขอร้องไว้ก่อนไม่ได้หรอ
อันอันนี้ไม่เสียไม่ได้อันนี้อันอันเขามีแต่เสียตลอดอันนี้ ร้องตลอด
รูปก็หล่อพ่อก็รวยทำไมพี่ถึงพูดจังไรอะไรแบบนี้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวก็จะลบเกมตลอดอ่ะ มึงรู้จักลบเกมตลอดปะ ฮะ มึงรู้จักปะไอ้เหี้ยสมองกวงไอ้เหี้ยสมองกำกวง
มา
เมลพันนะ
ครับ
จบเกมปุ๊บโอนเลยนะ
ครับ
โอเคครับ
เม็ดหนึ่งขอคองบอล
ก็เชิญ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 อยากได้เม็ดเดียวก็แล้วแต่
มันต้องมีเสียงในเกมด้วยขออนุญาตเสียงในเกมนะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
บเต้ มันยอดบัวงาม YouTube
เฮียทีมแม่งโหดจัดเลยว่ะ
ร้องอีกแล้ว
ลองไว้ก่อน
ขอเม็ดหนึ่งแล้วคองบอล
โอ้ย
มึงไม่เปลี่ยนเป็นทีมแฟนตาซีละไอตะติ่งเตียง
กูไม่รู้ก็นี่มันดีสุด
อุ้ย เฮ้ยไม่ได้เล่นแป๊บเดียวเอง
ไป
อุ้ย
มาเลส โอ้ยเฮียเอ้ยท่านหนึ่งนะอ้าวอ้าว ทำไมนักเตะกูเป็นอย่างนี้ล่ะ
อะไร อะไร อะไร
อ้าว
อ๋อมันเอาไว้ลงแรงมันเอาไว้ลงแรงนักเตะนี้ไว้ลงแรงไอ้โง่ อ้าวเฮียอะไรนักเตะไอ้พวกนี้ก็ไว้ลงแรง
แล้วกูเอาผิดมาเหรอ
ก็โหดเหมือนกัน เออโหดเหมือนกันมึงดูดิบวกแปดทั้งทีมมึงเอาเฮียอะไร มึงจะเอารหัสนั้นให้กูเล่นก็ได้นะ
เฮ้ย กูเอานักเตะมาผิด
อะไรนักเตะไอ้พวกนั้นมันก็ไว้ลงแรงมันก็โหดเหมือนเดิม มึงเอาเฮียอะไร มึงรู้ไหมนะนักเตะที่มึงไอ้นั่นน่ะมีแต่ตัวโหดนะน่ะเผลอๆโหดกว่าตำนานอีก
ใช่เหรอไม่ต้องบอกหรอกครับรู้อยู่แล้วครับ
โง่
ยิงกูได้ยังอะ
แล้วมึงยิงกูได้ยังอ่ะ
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
โอ้ย
จะกินกูมันยากหน่อย
ครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
อุ้ย
จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดพลาดไป
ไหวไหมไหวผมเอาขนาดผมเอารหัสผิดมาแล้วนี่เมลพันครับเมลพัน
อุ้ย อืมลาดผิดตัวมึงอะตัวนั้นอะพวกนั้นมันตัวโหดเลยเฮีย
เดบราย
มา
ครับเขาพยายามเตะยาวขึ้นไปนะครับให้ตัวริมเส้น
เจอบาริโอบาโลเตลลี่ดิ YouTube มีกูเอาบาโลเตลลี่มาด้วยว่ะ
รออยู่แล้ว
อุ้ย
นะครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
โอ้ยเดอะบอยเฮ้ยเอ้ย
ยังโง่ โอ้ตัวกูช้าจังวะ
นะครับฟุตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
เฮ้ย กูดิ เอา
คริสเตียโนโรนัลโด
มึงเอาเฮียอะไร
ขอบใจมากเพื่อน
ฝั่งตรงข้ามเอาใจได้ถูกครับเจอลูกตอกส้นอย่างนี้
เชี่ยมันกินกันไม่ลงไหวเฮียเกมเนี้ย
บาโลเตลลี่
ถูกต้อง กินกันไม่ลงอยู่แล้ว
ยายาตูเร่
เฮ้ยเอาเอา
ตอนนี้คิวฟันไดเข้าสกัดหนักเลยครับ
ร้องดิสัตว์
เลวันดอฟสกี้
มึงร้องสี่เฮีย
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
มึงร้องสี่สัตว์
โอ้นี่เป็นโอกาสและครับ
มึงร้องสี่เฮีย
โอ้โหโดนว่ะ
และนี่ก็เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
ป้องป้องป้อง ป้องป้องป้อง ป้องป้อง มึงร้องสิ มึงร้อง มึงร้องออกมาสิ กูบอกให้มึงร้องออกมาไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสมองกำกวง หนึ่งพัน
บาโลเตลลี่ ออตาเมนดี้
มึงฟังนะต่อให้นักนักลาดมึงดีแค่ไหนอะแต่เขาคนเล่นมันโง่มันก็โง่อยู่วันยังค่ำ
เดบราย
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
เนี่ยทำอะไรทำอะไรอะเปิด เปิดมาทำไมเปิดมาให้กูมงไอ้โง
ส่งบอลให้เพื่อนไปได้สว่ยเลย
เอาเอาตัวผิดมาครับเอาตัวผิดมา
ไอ้โง่ เอาร้องสิ โอ้โหเหี้ย
เจอโรมบัวเต็ง
ร้องสิ
ออตาเมนดี้ เดบราย
บาโลเตลลี่ไอ้เหี้ยมึงแก่แม่งนอกเกมยังในเกมอะไรไงวะไอ้เหี้ยเกรียน
เลวันดอฟสกี้
ว่า
ที่หาย
พิเศษเกม
ช้าด้วยไอ้เหี้ย
การได้
อุ๊ย
ตา
รักษา
สวยละ
ต่อไปมึงต้องกดแฟนตาซีทีมค่อยเป็นนักเตะตำนานมึงกดผิด
ได้ได้
บาโลเตลลี่
โอ้โห เปลี่ยนบาโลออกได้
ก็บอกแล้ว
ทีมที่มึงจัดมัน
ไหมวะ
คนโง่อะมันก็โง่อยู่วันยังค่ำแหละ
อยู่ในแฟนตาซีไอตาติ่งเตียง
ได้ครับได้ครับกลัวรหัสผิดมาเฮ้ยเอ้ยโทษว่าคนดู
เลวันดอฟสกี้
อุ้ยแม่งยิงเงี้ยวเองอ่ะ
กาเอลคลิชี
ถ้ากู
ไปเดบอย เดบอยไป
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
เฮ้ยไอ้เฮียมึงหลอกบอลหาพ่อมึงเนี่ยวะตัวแม่งยังกากเฮ้ยตัวดีครับตัวดี
และคาดว่าจะทดสองนาทีครับ
ชีวิตนี้ขอแพ้แค่ครีมแต่ส่วนมึงเดี๋ยวเจอกันบาย บี อาร์ เค
และโชว์เต็งยกเข้าสกัดเต็มที่
โอ้ยเอ้ยเกือบหลุด
ได้ครับ
เลยครับ
เฮียตัวแม่งยืนยืนกันดีมากอ่ะกูบอกเลย
ออตาเมนดี้
โอ้โห
นะถ้าใครเล่นรหัสนี้แพ้นะแล้วโง่นะกูบอกเลยอย่างควายอ่ะถ้าเล่นรหัสนี้เราแพ้แล้วเสียเงินอ่ะไม่ควรเล่นรหัสไหนแล้ว
หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำงานได้อย่างโดดเด่นมาแล้วนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังพวกเขาจะยังเดินหน้า
จริงๆ
พูดไปเลยครับ
ต่อเนื่องอีกหรือเปล่า
น้ำลายลิตรละพันอะ
ยาย่าตูเร่ แกลคลิชี
ไป โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไหนไอ้สัตว์ มึงรู้จักฟานไดปะ
ไม่รู้จักหรอก
มึงรู้จักฟานไดปะ
รู้จักฟันโออะ
ฟันโอไหนอะขนมเปล่าฟันโออะ
หวานเจี๊ยบ
ขนมเปล่า
เอามาจินเยล
ยาย่าตูเร่
หวานเจี๊ยบ
มาริโอบาโลเทลลี่
เป็นไงอะไรเหี้ยโง่
เฮ้ยมึงจะเซฟได้อีกเหรอวะ
ไป
ขนาดเซตดีแล้วนะนี่
บาโลเต
กดเซต
ก็มึงโง่
ลีใช้
ดีแล้ว
ไง
ไม่ได้ครับ
ที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
ก็มึงโง่ไง
ต้องใช้บาโลเต้แหม่ม
ก็มึงมันโง่ไอ้ไอ้กวงไอ้สมองกำกวง
บอลโลเต้แม่มพ่อมึงอะ ยายาตูเล่ไอ้บาโลเตลลี่เดี๋ยวกูเปลี่ยนออกแล้ว
อยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
เกมหน้า
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ยเหี้ยไม่มีตัวไหนวิ่งเลย
เชโก้ โบเต็ง
ถึงยอดบัวงาม
เดบราย
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยแค่ดีละ
ยิงเลยครับ
โอกาสยิงอย่างเยอะทำไมทำไมยิงอย่างโง่เลยอ่ะกูแทบไม่มีโอกาสยิงเลยนะนี่
พี่มาลีด่าไอ้เต้าหน่อยมันกินข้าวไม่ชวนผมสุกแต่ชาจากมาร์กนาแก้ว
โอเคครับมานาแก้วเดี๋ยวพี่บอกให้
สตีเฟนเจอราร์ด
สตีเวน สตีเวนเจอราร์ดคริสเตียโนโรนัลโด
คริสเตียโนโรนัลโด
คริสเตียโนโรนัลโด
เปิดอย่างงี้เปิดอย่างงี้เขาเรียกว่ายิงนก
ลูกนี้ความหวังที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
หนึ่งจูนเขาเรียกว่าหนึ่งจูนนะเนี่ย อุ้ย
เปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
บาโลเตลลี่
อุ้ยยาบาโลเตลลี่ฉลาดจัด
เป็นการเข้าไปสกัดหนักนะครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ฮะ
แล้วก็เป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟาวล์ครับเสียฟรีคิก
เอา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 มีเรื่อง
โอ้ยใบแดง
เอ อ
โอ้ยบาโลอีกแล้วห่วยโอ้เกลียนที่หายเลยตัวมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ ไป มันนิสัยเป็นคนเล่นหรือเปล่า บาโลเตลลี่อ่ะ
โอ้
คริสเตียโนโรนัลโด สตีเฟนเจอราร์ด
และลูกนี้ยิงเลยครับ
อุ้ย อุ้ย
มีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบโป้งโป้งโป้งไหมแล้วมึงไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้บาโลแม่งเอากูอีกอะ
สตีเฟนเจอราร์ด เลวันดอฟสกี้
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับ
โอ้
แต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ
โอ้ยส่งอยู่นั่นแหละ เฮ้ย
อย่ายาตัวเลข
มง สวย พับสนามบุก
สตีเฟนเจอราร์ด เลวันดอฟสกี้
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ เอาละครับถ้าพวกเขา
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้
เซฟ
อุ้ย
ไม่ได้
อุ้ยเหี้ยยิงไม่ได้ว่ะเหี้ยเกมเนี้ยขอสองพันได้ปะ ขออีกเม็ดนึงพอ
กาเอลคลิชี
เอาเอาเอาสวยเอากูไม่ได้ได้ไงอ่ะ
สุดท้ายบอลฉลับออกไปนะครับก็จะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ
กลัวว่ะ เฮ้ย เอาฟาว
เป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป
ชนะได้เดี๋ยวมารับเงินกับพี่พี่รอโต๊ะบาร์
เอาเฮ้ย
นะครับ
เฮ้ยส่งดิเฮ้ย
โอ้โห ไม่น่าเตะ
ดวนครับ โอ้จา
ต้องสกัดก่อนต้องสกัดก่อนต้อง
น
ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟาวล์เสียฟรีคิกไป
สกัดก่อนต้องสกัดไม่งั้นหลุดไม่งั้นหลุด
เฮ้ยจาน
เล่นโง่โง่แบบนี้หมายังแพ้เลยมึงอะ
ไม่เล่นเฮี้ยๆอย่างเงี้ย
โดนใบอะไรวะ โอ้โหใบแดง
เฮี้ย
เกมสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
อุ้ย โอ้สวยแล้ว
ไม่น่าไหวปะ
ออตาเมนดี้
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ดูเล่นดิไอ้เหี้ยเล่นเล่นอย่างเลื้อนเลยอ่ะ
บอลกลับไปที่โยฮะ
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างเลื้อนเลยอ่ะ
เชโก้
ตั้งหลักแป๊บ
บัวเต็ง
อุ้ยเล่นอย่างเลื้อนเลยดูดิ
ส่งกลับหลังไปให้กับผู้รักษาประตูครับ
<laughs> สัตว์เลื้อนใช่ไหมไอสัตว์ เลื้อนใช่ปะ โอ้โหเหี้ยเล่นอย่างเลื้อน
ทวงก่อนทวงก่อนทวงก่อน
แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป
เลยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยทำไมเล่นเลื้อนอย่างเงี้ย
ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนใบเหลืองแล้วครับ
เม็ดเดียวเว้ยปะแค่เม็ดเดียวยังเสียพันเดียวดีกว่าเสียห้าหกเม็ด
ผมคิดว่าต้องโดนครับเกมแบบนี้
เพื่อน
แพ้ทุกเกมกระจอกชิบหายควาย
จังหวะนี้เขาต้องพยายามกระโดดหลบแล้วก็
โอ้
ไอ้เหี้ยโดนว่ะ
ยังไม่น่าไหววะ
ไอ้เหี้ยหนึ่งเมตรมาได้หนึ่งพันว่ะ
โดนใบแดงสองใบไอ้เหี้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เสียแค่พันเดียวเว้ยคนดูเอาทีมมาผิดด้วยครับเอาทีมมาผิดด้วยขอโทษด้วย
มาแล้วครับ ขึ้นไปครับให้ทีมจะเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ
เป่าวะ เออ
ไอ้เหี้ยได้เม็ดเดียวว่ะ
เดี๋ยวค่อยโอนทีเดียวได้ไหม มันเดียวเอง
ได้โอนทีเดียวก็ได้โอนทีเดียวก็ได้ครับ
โอเค เต็มระบบเวียนฟีฟ่าเต็มระบบอะไร
เล่นเหี้ยไรก็แพ้กูถามจริงๆมึงจะชนะเขาไหม
วะ อ้าวพอกูแพ้ซ้ำร้อยกูเต็มเลยอ้าวกูล่มแล้วซ้ำเลย เออ กูล่มแล้วนี่เอาดินาดิ
กดดิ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 
ไอ้เหี้ย มันก็ยังไม่ได้แพ้ขาดหน่อย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์กูคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย